ตอนนี้ เราต้องรีบเก็บของแล้วครับพอดีเจ้าถิ่นมาแล้ว
ร้อยแล้ว
พอดีเราขวางทางเจ้าถิ่นดูดิครับเจ้าถิ่นอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมครับเนี่ย
เฮ้ยกี่ไปเลยนะ
เจ้าถิ่นเขามารอแล้วครับอันนี้ที่เรานอนเนี่ยคือเป็นทางผ่านของเขาเรามาขวางทางเขาเขาก็เลยไปไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางช้างเผือก
สังเกตครับเขามาต่อคิวกันเลยครับสี่ตัวห้าตัวครับ
มันไม่ใช่ทางช้างเผือกทางงัวเผือกครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามของการเดินทางนะครับตอนนี้เราก็เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัว ที่จะมุ่งหน้าสู่เสาหิน เดี๋ยวเราจะไปหากินอะไรที่นู่นเพราะตอนเช้าเชฟเบลก็ ทำอาหารให้เรานิดหน่อย เพื่อรองท้องกันก่อน พอมีแรงขับรถออกจากจุดที่เราแคมป์คืนนี้ ไปสู่เสาหินเดี๋ยวไปดูกันครับว่าตรงเสาหินเนี่ยมันมีอะไรมั่ง แต่มีดีแน่นอนครับผมไปเราไปดูกันว่ามันมีอะไรกัน
ดีวัวไม่เอานะครับ
ฮะ
ดีวัวไม่เอานะ ดีวัวไม่เอานะ <laughs> มีดีนี่มีดีอะไรครับดีวัวไม่เอานะดีขม
ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทางเข้าเสาหินนะครับตอนนี้เป็นสามแยกครับ ตรงนั้นจะมีป้ายบอกอยู่ครับตรงนั้นจะเห็นไหมครับอันนั้นจะเป็นสำนักสงฆ์บ้านแม่สอง หมู่หมู่สามตำบลเสาหินอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หนทางอันซีนมากครับผม ชุ่มเลยครับผมตอนนี้ตั้งใจเหยียบน้ำ
อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ถ้าเป็นเอ่อหน้าฝนเนี่ย ก็จะมีน้ำป่า นี่ครับ ที่นี้เป็นฝายกั้นน้ำ น้ำไว้ใช้นะ อ่า ลง ลงข้างล่างดีกว่า อ๋อ อ๋อ <laughs> อ๋อ <laughs> คนลึกอ่ะ ตรงนี้น้ำจะเหม็นนิดนึง อ้าย
ตอนนี้เราเข้าหมู่บ้านนะครับอปพครับบ้านเสาหินนะครับตอนนี้หนทางจะเป็นคอนกรีตนะครับ ข้างล่างผมตรงนี้เขาก็จะไปปลูกหอมกันหมดเลยตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้คือปลูกหอมหมดเลย อันนี้ก็บางหลังก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะรกร้างครับผม บางหลังก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะครับผม นี่เรามาดูกันนะครับว่าอันนี้เป็นหมู่บ้านเสาหินนะครับบ้านเสาหินลงไปข้างหน้าก็จะเป็นเขตติดต่อชายแดน ระหว่างอ่าไทยกับพม่านะครับผม อ่า เสาหินนะครับจะอยู่ฝั่งของพม่านะครับผมแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเนื่องจากด่านก็ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดนะครับผม อ่าเราไม่สามารถจะข้ามไปดูเสาหินแต่เดี๋ยวผมจะลองไปดูแถวข้างทางว่าเราจะสามารถถ่ายรูปแล้วเห็นฝั่งนู้นได้ไหม อ่าอันนี้ซ้ายมือผมตรงนี้ก็จะเป็นโรงพักเสาหินนะครับเดี๋ยวเรามาดูโรงพักเก่าตรงนี้มันมีเรื่องราวอะไรยังไง นะนี่ มันมีมันอันซินมากครับผมโรงพักตรงนี้ครับเสาหินตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่ มันมีร่องรอยครับอันนี้คือเป็นโรงพักที่สมัย โอ้ต้องบอกว่าหลาย หลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วครับโรงพักตรงนี้ครับผมแต่นี้เขาก็ยังคง อ่าคงเป็นโรงพักไว้อยู่นะครับผมตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบให้นักท่องเที่ยวมาชมนะครับก็เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์ค แห่งหนึ่งของเสาหินก็ว่าได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับว่า อ่าข้างบนมีอะไรยังไงมั่งแต่เราสามารถขึ้นชมได้นะครับ
เอาหน้าชัดหลังเบลออะ
เดี๋ยวผมพาชมดูโรงพักเสาหินครับ อ่า ต้องบอกโรงพักตรงนี้ค่อนข้างเก่าแก่มากครับผมนะเราเดินเดินดูข้างบนกันดีกว่าป่ะ อ่า โอ้โหเก่าแก่มากเลยพี่ ต้องบอกว่าอันนี้นะอันนี้เป็นห้องขังว่ะอันนี้เป็นห้องสิบเวนเนาะ โอ้โห โอ้พี่มีรังต่อด้วยพี่ดูดิ ต้องบอกว่ามันมันดูว่ามันเก่าแก่แค่ไหนพี่ดูดิ อันนี้เป็นห้องขังสมัยก่อนนะครับเขาจะเป็นไม้ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ อ่าดูฝั่งนี้ครับไอไอฝั่งนี้อุ้ย ขนผมตั้งหมดเลยพี่รู้สึกว่าโอ้ย อ่าเฮ้ย ขนผมลุก ไอเนี้ยไอรอยไอรอยรอยเห็นรูพวกนี้ไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นรูกระสุนปืนนะครับที่สมัยนั้นเขาอ่ามีการยิงกันพวกทหารของดาวแดง หรือว่าเป็นทหารพวกกะเหรี่ยงอะไรพวกนี้ครับเขามายิงเดี๋ยวเราไปดูห้องฝั่งนู้นกันเราจะเห็น เราจะเห็นรูกระสุนเยอะมากเลยครับอ่าเดี๋ยวนะพี่เราก็ไปดูกันเลย เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้จะไอไอตัวไอตรงนี้เป็นรูเป็นแสงอย่างเงี้ยครับไอตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะเป็นรูรอยกระสุนปืนหมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างนอกอีกทีพี่ ผมรู้สึกอยู่ข้างในผมรู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกว่าแบบขนผมตื่นหมดเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหินหินทั้งหมดเลย ค่อนข้างเก่าแก่ เมื่อก่อนตรงด้านใต้นี่ก็จะเป็นกระสอบทรายตั้งไว้อยู่นะครับเดี๋ยวที่เขาเล่ามานะครับผมแล้วก็จะมีการยิงไอ้ตำรวจตำรวจสมัยนั้นเขาก็จะมาหลบอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นรอยกระสุนปืนเนี่ยครับที่เราเห็นไปเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ย เป็นของเอ่อพวกทหารดาวแดงนะครับยิง เข้ามายิงเพราะเรารู้สึกว่าเสาหินตรงนี้ครับมันจะติดกับชายแดนฝั่งพม่านะ ดูเต็มเลยพี่ไอ้รอยกระรอยกระสุนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ไอ้ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ดู โอ้โหพี่สงสัยเขาน่าจะยิงมาฝั่งนี้จากฝั่งนี้น่าจะยิงน่าจะยิงฝั่งนี้อืม เมื่อก่อนน่าจะอีกแบบโอ้โหเยอะเลยโอ้โหลูกกระสุนเต็มปึ้ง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  ไอ้ตำรวจสมัยก่อนเขาเขาเขาจะหลบอยู่ใต้ใต้ใต้ถุนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระสอบทรายอยู่ตั้งตรงนี้ถ้าไม่หลบเนี่ยก็โอ้โหไม่อยากจะคิดดูรอยกระสุนปืนดูสิครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าก่อนนะครับอ่าถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราสามารถขี่รถเข้าไปดูได้แล้วถามทหารเขาอีกทีว่าเราสามารถ เอ่อจะดูฝั่งตรงนู้นเขาจะเป็นฝั่งพม่าหรือเป็นชายแดนนั่นเอง นะไปเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ปปอดปุดเขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนนะครับผมเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม เดี๋ยวนี้เราก็มาต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับผม อ๋อต้องเดินเข้าในฝั่งพม่า ประมาณร้อยกว่าเมตรถึงจะเห็นเสาหิน <coughs> แล้วสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดผ่อนปลนนะครับ ตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่า <coughs> จุดผ่อนปลนระหว่างอ่า อ่า เขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนของพม่าไออ่าระหว่างไทยกับพม่านะครับรู้สึกว่าเราขึ้นตรงนี้ครับมันจะมี มันจะมีด่านอีกด่านหนึ่งครับผมที่เขาบอกเมื่อกี้เขาจะเป็นด่านของทหารดาวแดง ซึ่งทหารดาวแดงที่ผมเคยคุยไว้นะครับที่เขายิงอยู่ที่โรงพักเสาหินนะครับเมื่อก่อนที่เขาจะเข้ามาตีตรงนี้ครับ ก็ยังคงมีมีตั้งอยู่ถ้าจะเป็นด่านทหารดาวแดงเสร็จก็ จะเป็นทหารด่านทหารของ ของพม่าครับผม แต่ทุกครั้งนะเราถ้าเราจะข้ามพรมแดนตรงนี้ครับผมเราจะต้องมีทหาร ตามไปดูด้วยครับ เนื่องจากความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสถานการณ์โควิดเขาก็ปิดเขาก็ยังไม่ให้เข้าไปนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว อืม <coughs> แต่ก็โอเคครับมาถึงตรงนี้นะถึงไม่ได้เห็นเสาหินก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ได้เก็บความรู้เยอะอยู่ว่าทำไม แต่ระหว่างตรงนี้เขาก็อยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนบ้านนะครับผม
โอ้ สวัสดีทุกคน เย็นสบายใช่ไหม ดูคุณจะชอบมากเลยนะ ฮะ แล้วทำไมเด็กๆไม่เล่นน้ำกันล่ะ เอ้ย เดินทางกลับครับ ตอนนี้เที่ยง เอ่อ เราจะใช้เส้นทางจากเสาหินแม่ฮ่องสอนนะฮะทางหลัก เอ่อ ตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย คือออกจากที่เราแคมป์ก็เชฟก็ทำอาหาร เอ่อ แค่มาม่าที่มันเหลือนะ เพราะเราไม่ได้ซื้อของมาเยอะ ก็ เมื่อกี้เอ่อไปแวะไอ้ดื่มน้ำซื้อน้ำอะไรพักผ่อนกันอ่าชาวบ้านเขาเขาก็ชวนไป กินข้าวที่ งานเขาเรียกว่าเป็นงานมัดมืองานวันเหมือนเป็นงานวันเกิดนั่นแหละแล้วก็เอ่อผูกข้อไม้ข้อมือเด็กอะตรง รู้สึกว่าจะที่นี่มั้งหลังนี้เขาก็ชวนอยู่ชวนมากินข้าวที่นี่ แต่เราบอกเราเกรงใจเขาเดี๋ยว ค่อยออกไปกินที่แม่เสลียงครับ ก็ มาสายนี้ต้อง อ่ากินเวลาไหน <laughs> ต้องต้องได้หมด ก็เมื่อกี้ก็กินขนมอะไรรองท้องกันไปบ้างละ อ่า เดี๋ยวคิดว่าน่าจะอืม สอง สองชั่วโมง น่าจะถึงแม่เสลียงนะสองหรือสามไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าเพราะว่าเราขี่ไปเดี๋ยวก็จอดถ่ายรูปอะไรไปด้วย เดี๋ยวเรามาแกล้งเชฟเบลนะครับ เออ ผมกะจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกล้งเชฟเบล
โดนหล่อแล้ว
นะครับ เดี๋ยวต่อต่อพี่แจ็คดีกว่า อ่า โอ้ย กะจะแกล้งพี่แจ็คโดน Action
เหตุการณ์เมื่อกี้คือเขาเรียกว่าเหตุการณ์ล่อซื้อครับ
ผมร้อนเฉยๆหลอก
เชฟเบลครับโดนเบลคมนำทางล่อซื้อครับหลักการง่ายๆครับ
<laughs>
จะเป็นร่องน้ำใหญ่ๆ
อ่ะ
ปุ๊บอ่าที่เราดูในคลิปนะไอเนี่ย เชฟไอเบลคนนำทางจะอยู่ข้างซ้าย
อ่ะฮะ
อ่าแล้วเชฟเบลจะอยู่ข้างหลังใช่ไหม กลไกของการล่อซื้อคือเบลคนทางเขาก็จะโบกมืออย่างนี้ครับ ไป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 พอเชฟเบลหลงกลทางให้รับขี่ปุ๊บครับ นี่เลยเบลคนทางอัดเลยครับปุ๊บเปียกทั้งตัวเลยครับตอนนี้ครับ อันนี้คือการล่อซื้อนะครับ
เปียก
ถ้าดูคลิปนี้ไว้จำไว้นะครับ นี่คือการล่อซื้อ
เปียกเปียกทั้งคู่ฮะ
อ่าเปียกทั้งคู่นะครับ
แต่เราแต่แต่เราคนขี่อ่ะมันมันได้ความสะใจไง
ได้สะใจครับ
อ่า
รถมันมีชิวนะ
ก็บอกว่ามันเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งของการขี่รถในน้ำครับ
อ่าฮะ
อ่า ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็จะรู้ว่าการล่อซื้อ อันนี้คือการล่อซื้อนะครับเนี่ย อย่าอย่าดูไว้ครับ เป็นแนวทางครับ
ตอนนี้ยังมีใครบ้างที่ไม่โดน มี
ลุงแดงลุงแดง
ลุงแดงนะลุงแดง ลุงแดง
เออน้ำโพนเหรอ
พี่แจ็คลุงจงโดนไปแล้ว แล้วก็พี่ก้องนะ พี่ก้องยังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนครับ นี่ฮะ ไปรษณีย์ครับ เข้ามาส่งของ อ๋อ ส่งขวาครับ โอ้ อ่าไปไม่ได้ครับ คิดว่าตอนแรกคิดว่าไปได้ เดี๋ยวเรากลัวโดนเหมือนกัน อ้าว ลึกมากครับตรงนี้
ไปเลยไปเลยโอ้เดวิดเกตแวกนะ <laughs> เร็ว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 
เดี๋ยวเขากลัว
แจ็คแจ็คลื่นล้มนะครับผมระหว่างทางมันแคบครับผมระหว่างที่รถสวนนะครับเนี่ย พอดีแจ็คขึ้นหลายหลายหลายทางซ้ายนะครับผมนะครับไม่รถล้มไปฝั่งขวาครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้มีเอ่อไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผม อ่า โอเคเรียบร้อยครับผม ดีแล้วไม่เจ็บมากครับผม มันค่อนข้างทรงตัวลำบากครับ เพราะว่าขาขาฝั่งหนึ่งจะเหยียบพื้นอีกขาหนึ่งมัน มันจะจะเหยียบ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 พื้นไม่ถึงแตะพื้นไม่ได้นะครับผมมันก็ทำให้ว่าการทรงตัวค่อนข้างลำบากนิดนึงครับผม อ่า อย่างเงี้ยครับเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยพวกมันก็คือลำบากนิดนึงมันจะทรงตัวยากครับผม อ่าได้โอเค พี่แจ๊คว่าเป็นยังไง โอเคเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับพี่แจ็คไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้มมันได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้เรากำลังจะกินข้าวกันครับ ตอนนี้เวลาบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองไม่บ่ายสองมั้ง
บ่ายสามแล้วมั้ง
เออไม่รู้อะ บ่ายสองตอนนี้เรา ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง เรามาหาจอดอยู่แถวริมทามทานสักแห่ง ของอำเภอแม่เสลียงเนาะ อำเภอแม่เสลียง แต่ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ เชฟเบลกำลัง จะทำกับข้าวให้เรากินอาหารเที่ยงครับผม ทุกคนอ่อนล้าสังเกตดูจากหน้าตาครับ ไม่ต้องดูจากคนอื่นดูจากหน้าตาผมก็รู้แล้วมั้งพี่ ฝุ่นเนี่ยบอกโหโดนฝุ่นออกมาโหดูดู โหดูสิครับ ฝุ่นตลอดทางเลย วันนี้ อาหารมื้อเที่ยงคงจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุด สำหรับที่ผมจะเคยเอ่อเคยกินมาแน่นอนสำหรับมื้อนี้พอเราหิว <laughs> อ้าย
ดังเหรอ เออรัดตกกันเนี่ย ลุงมาลุง
ยันอีกแล้วครับลุงเก่ง น้ำมันหมด เมื่อกี้ก็หมดทีนึงแล้ว แล้วก็เติมของเดวิดเอา ตอนนี้หมดอีกรอบครับ อืม ให้พี่ดักเป็นคนขี่แทนฮะ แล้วก็ลุงเก่งขี่รถพี่ดักยัน เป็นภาพที่ปิด คลิปได้ดีมากครับ <laughs>
โอ้ไม่ไม่มองไอ้เหี้ยหรอ
จานอ่ะ ปิดคลิปเลย ปิดเลย
อ้าว นี่ครับ ตอนนี้ขากลับ ทั้งสารพัดครับทั้งไฟของเดวิดไม่ติดแล้วก็พี่ก้องท่อหลุดนะครับตอนนี้ ตอนนี้ต้องมาจอดอยู่ที่หน้าโรงพัก
อำเภอจำทอง
จอมทอง อำเภอจอมทองครับ อันนี้ก็กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณสองสองสองทุ่มกว่า
น่าจะทุ่ม สองทุ่มแล้วครับ ก็ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จะขอปิดปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตาม ช่องด้วยนะครับช่างสายลุยนะครับ Keng Engine นะครับ ขอบคุณครับ
แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า